เมนูไข่ดาว วันนี้จะทำเมนูไข่ดาว วันนี้เราใช้ไข่ไก่3ฟอง จากนั้นก็เหมือนเดิมตั้งกระทะให้ร้อน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมัน และต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อน พอน้ำมันร้อนได้ที่ เสร็จพร้อมเสิร์ฟก็ จัดถ้วยจัดจานประมาณนี้ หลังจากเสร็จเราก็จัดถ้วยจาน จากนั้นเดี๋ยวเราจะผักมาเติมแต่งให้ สวยงามนิดหน่อย วันนี้เราจะใช้พริกกับโหระพา นี่จัดจานแบบนี้เลย นี่ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟก็ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะจัดถ้วยจานให้สวยงาม เสร็จพร้อมเสิร์ฟจัดจานให้สวยงามออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มีน้ำจิ้มอีกเล็กๆน้อยๆ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่